สวัสดีค่ะนี่นะคะอยู่กับรายการ Rayko Runma Channel นะคะ วันนี้คะเราอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ วันนี้คะเราอยู่ที่ Fairy Resort นะคะ นี่ค่ะมุมกว้างๆเลยนะคะ คือที่นี่นะคะสวยมากนะคะเป็นธรรมชาติที่สวยมากมากเลยนะคะ แล้ว นะคะก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างให้ทำอย่างเช่น ปั่นจักรยานนั่งชิงช้าเล่น แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆได้ที่นี่เยอะเลยนะคะ ห้องพักก็สวยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปพาไปดู กิจกรรมก่อนเลยเนาะ ก็คือนะคะ อันแรกนะคะ เป็นการถ่ายรูปก็ แนะนำก็ตรงนี้เลยนะคะ ก็ตรงนี้นะคะจะเป็นที่ปั่นจักรยานถ่ายรูปสามารถนั่งบนนี้ได้นะคะ อย่างนี้เลยค่ะ มันจะขึ้นยากหน่อยนะคะ อีกอัน เนี่ยนะคะ เราก็ได้นั่งอยู่บนนี้นะคะ อีกคนนึงอาจจะนั่งตรงนั้นก็ได้นะคะ โอเคนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นชิงช้านะคะ ที่เล็กโกะนะคะ นั่งอยู่นะคะชิลๆเลยนะคะ เนี่ยนะคะชิลไหมคะ เขาไม่ตอบนะคะแปลว่าเขาชิลแบบมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการปั่นจักรยานนะคะ มีหลายสีหลายแบบให้เราเลือกเลยนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ถ้าสำหรับตัวเล็กๆเหมือนหนูนะคะ ก็สามารถใช้อันนี้ได้ หรือถ้าสมมติคนตัวใหญ่แล้วก็แบบเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ใช้ตัวนั้นได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองปั่นเลยนะคะ ก็คือเราสามารถปั่นไปนู่นแล้วก็กลับมาได้เลยนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะเราเลือกเป็นสีน้ำตาลเพราะเราชอบสีน้ำตาลนะคะแล้วมันก็เล็กๆด้วย นะคะ
ถ้วยชามอะไรไหมคะ
อันนี้นะคะเราก็ปั่นจักรยานเสร็จแล้วค่ะแล้วเราก็เอามาวางที่เดิมนะคะ กิจกรรมต่อไปนะคะ จะเป็นกิจกรรมชิงช้านะคะ เราไป เล่นกันเลยนะคะ วันนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นชิงช้าอย่างนี้เลยนะคะ เราก็สามารถนั่งเล่นได้ชิลๆสบายๆนะคะ จริงๆมีมุมถ่ายรูปอีกหลายอันเลยนะคะ แต่เราโชว์แค่ มุมที่มันเป็นจักรยาน แต่ว่าเราสามารถถ่ายกับต้นไม้กับห่านกับดอกไม้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะไปโชว์บ้านของ รีสอร์ทของเรานะคะ ก็จะเป็นหลังอย่างนี้เลยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยนะคะ ก็คืออันนี้นะคะจะเป็นบ้านของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะโชว์ข้างในตัวบ้านตอนนี้เลยนะคะ แต่ว่าข้างในตัวบ้านนะคะ เราเข้าไปแล้วแล้วมันอาจจะรกนิดนึงนะคะ แต่ไม่รกมากนะคะ เราลองเข้าไปกันเลยนะคะ ถอดรองเท้าก่อนนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปในตัวบ้านกันเลยนะคะ ข้างในตัวบ้านนะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็เข้ามาตอนแรกนะคะ ก็จะเจอตู้เย็นนะคะ ข้างในก็จะมีน้ำอยู่ข้างในนะคะ ต่อไปนะคะในห้องน้ำนะคะ ก็จะมีเป็นที่อาบน้ำเป็นแก้วกระจกนะคะ แล้วก็ที่ล้างมือปกตินะคะ แล้วก็ชักโครกค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นมุมดูทีวีนะคะรกนิดนึงนะคะ เป็นมุมดูทีวีนะคะ นั่งอยู่ชิลๆนอน แล้วก็ดูทีวีไปด้วยนะคะ แล้วตัวนี้ก็จะมีที่ส่องกระจกอยู่ข้างหน้าด้วยนะคะ ต่อไปนะคะยังไม่จบแค่นี้นะคะ เราจะมีชั้นบนกันอีกนะคะ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูกันเลยนะคะ นี่นะคะชั้นบนบันไดก็จะเป็นไม้นะคะ สวยๆนะคะ อันนี้นะคะก็เราก็สามารถถ่ายรูปตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ในการเอาขานะคะ ก็สอดเข้าไปแล้วก็ถ่ายได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะข้างบนนะคะจะมีเตียงอยู่3เตียงนะคะ เรานะคะก็จะมีเตียงอยู่3เตียง ข้างบนก็มีแอร์ ข้างล่างก็มีแอร์นะคะ บอกไว้ก่อนเลยนะคะ นี่นะคะก็จะมีผ้าห่มทุกเตียง หมอนทุกเตียงบอกเลยนะคะ อันนี้นะคะ 5 คนอยู่ได้ด้วยกันเลยนะคะ หรือ 5 คนขึ้นไปก็ได้นะคะ หลังคาก็จะสวยๆนะคะ แล้วก็โคมไฟก็จะมีลายสวยๆด้วยนะคะ โอเคนะคะ วันนี้นะคะ เราขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมแวะมาที่แฟรี่รีสอร์ทที่เพชรบุรีด้วยนะคะ ไม่ใช่ fairy รีสอร์ทนะคะขอโทษนะคะ fairy villa นะคะที่เพชรบุรีนะคะ อย่าลืมมากันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ